เปิดประเด็นข่าวค่ะ อ้างสารพัดจะฮุบไว้ใช้เอง ทูตสหรัฐขู่เจอดี อี ยู อ้าง เอ็น จี โอ ขวางยูกันดาเจาะน้ำมัน โดนสวนแสบไม่ง้อยุโรป ดึงรัสเซียมาร่วมแทน จากที่ชาติยุโรปพากันคว่ำบาตรรัสเซียก็ปรากฏถึงความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ เมื่อหลายประเทศต่างกันพาสนับสนุนสินค้าของรัสเซีย รวมทั้งฝ่ายมอสโกของผู้นำอย่างปูตินก็เข้าไปช่วยเหลือและลงทุนด้านต่างๆในหลายประเทศด้วยกันค่ะ ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพจ World Update ก็ได้เผยแพร่ข้อมูล ผ่านการโพสต์ข้อความโดยระบุจากแหล่งที่มาไว้ ซึ่งมีความสำคัญที่น่าติดตามดังนี้ค่ะ ในยูกันดา แอฟริกา บริษัท Victoria Gold Star Limited ของรัสเซียได้รับสัมปทานเหมืองทองคำมากถึง สามสิบเอ็ด ล้านตันสกัดเป็นทองคำบริสุทธิ์ได้มหาศาลกว่า สามแสนสองหมื่น ตัน มูลค่ากว่า สิบสอง ล้านล้านดอลลาร์ หรือ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านล้านบาท มีอัตราการผลิตทองคำดิบ หนึ่งจุดสอง ตันต่อเดือน ในอัตราเท่านี้สามารถผลิตทองไปอีกกว่า สองหมื่นสองพัน ปีก็ไม่หมด ส่วนโรซานาทอม บริษัทพลังงานนิวเคลียร์รัสเซียได้เจรจาลงทุนโรงไฟฟ้านิวเคลียร์กับรัฐบาลยูกันดา ทำให้สหรัฐขอบตาร้อนเผาร้อนรนนั่งไม่ติด เดือนสิงหาคมที่ผ่านมานางลินดาโทมัสกรีนฟิลด์ทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติได้เดินทางเยือนยูกันดา พร้อมกับข่มขู่ว่าห้ามไม่ให้ค้าขายอย่างเป็นธรรม หรือรับความช่วยเหลือจากรัสเซียไม่งั้นจะเจอดี เพราะสหรัฐต้องการเป็นยี่ปัวกินกำไรส่วนต่าง ส่วนที่ฝรั่งเศสก็กำลังมีปัญหากับยูกันดา กรณีรัฐสภาสหภาพยุโรปหรือ อี ยู มีมติ เรียกร้องให้ชาติสมาชิกใช้แรงกดดันสูงสุดต่อรัฐบาลยูกันดาและแทนซาเนีย รวมทั้งผู้สนับสนุนโครงการและผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียให้หยุดการขุดเจาะน้ำมันรอบทะเลสาบอัลเบิร์ตที่บริษัท Total Energy ฝรั่งเศสได้รับสัมปทาน โดยมติของรัฐสภา อี ยู ดังกล่าวก็ได้ก้าวก่ายกิจการภายในยูกันดา อ้างกลุ่ม เอ็น จี โอ ด้านสิ่งแวดล้อม Friend of the Earth มาร้องว่าชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากฝรั่งเศสถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนไม่ได้รับค่าตอบแทนเยียวยาที่ยุติธรรม และวิตกต่อสิ่งแวดล้อม ประชาชนมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนจะสูญเสียที่ดินเพื่อเปิดทางให้โครงการน้ำมัน ทำให้บริษัท Total Energy ฝรั่งเศสต้องเผชิญกับแรงกดดันมากขึ้น ให้ถอนตัวออกจากการก่อสร้างท่อส่งน้ำมันดิบแอฟริกาตะวันออกเพื่อขนน้ำมันไปให้ฝรั่งเศสระยะทาง หนึ่งพัน สี่ร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร ด้านประธานาธิบดีโยเวรีมูเซเวนีแห่งยูกันดาระบุว่า รัฐบาลไม่ง้อฝรั่งเศส เพราะสามารถหาคนอื่นมาร่วมงานด้วย นั่นก็หมายถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย เจ้าพ่อพลังงานน้ำมันและก๊าซนั่นเอง ล่าสุดเกิดม็อบชาวฝรั่งเศสหลายหมื่นคนประท้วงครั้งใหญ่ในเมืองหลวงกรุงปารีส ยื่นคำขาดให้ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงลาออกไป ยกเลิกคว่ำบาตรรัสเซียแล้วให้ถอนตัวออกจากกลุ่มสงครามนาโต้ฝรั่งเศส เจอศึกนอกพวกเดียวกันกดดันให้ส่งเค้กให้รัสเซีย เจอศึกในประชาชนเดือดร้อนราคาสินค้าแพง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก หก